สวัสดีครับท่านผู้ชมก็มาพบมาพ้อกับคุณตาวิถีไทยอีกเช่นเคย เช้าเช้านี้ คุณตาวิถีไทยก็เดินไปหาต้นไม้อะไรเนาะจะเอามารีวิวให้ท่านผู้ชมได้เห็น เช้าเช้านี้เนาะ ดอกไม้อะไรที่มันกำลังเบ่งบานสะพรั่งสวยๆงามๆย้อนไปตอนที่คุณตาวิถีไทยเดินมา เดินเลาะริมรั้วมาเรื่อยๆเนาะ อันนั้นก็สวยอันนี้ก็งาม อันนี้ก็กำลังเปล่งปลั่งเนาะ บ่ว่าสิเป็น กวัก ต้นกวักต้น ไอ้ นี่ เทียนฝรั่งนี่ก็กำลังสะพรั่งนะหรือจะเป็นฮกหลงก็กำลังสวยงามกำลังบานสะพรั่งเช่นเดียวกันฮกหลง เลาะมาเลาะมาเห็นเพื่อนนี้นะนี่ ต้นนกคุ้มนี่ว่านนกคุ้มนี่กำลังเปล่งปลั่งสวยงามกำลังออกดอกพร้อมเนาะ เขาเรียกว่าต้นไม้ที่กำลังผลิดอกออกใบนี่ถือว่าเป็นต้นไม้ที่กำลังจะมีโชคมีลาภ <laughs> คนปลูกบ่แม่นต้นไม้ได้ แต่ว่าสิให้โชคให้ลาภทางด้านใดนี่คุณตาวิถีไทยก็ยังบอกฮู้เนาะ เขาบอกว่าสิมามีโชคมีลาภมานี่เลาะเลาะเลาะมาเจอตัวนี้แหละสะดุดตากระมู่ว่านนกคุ้ม ตามที่คุณตาวิถีไทยเข้าไปศึกษาดูอัตลักษณ์ของว่านนกคุ้มนี่ เป็นว่านคุ้มภัยได้เมตตามหานิยมคุ้มภัยจากหยังคุ้มภัยจากพวกอัคคีภัยต่างๆนกคุ้มเนาะที่เรา ไปอ่านศึกษาดูแต่ก็เป็นความเชื่อส่วนบุคคลได้ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม บ่แม่นว่าคุณตาวิถีไทย เป็นความเชื่อส่วนบุคคล หรือเป็นความเชื่อ โปรด ชมเพื่อความบันเทิงเห็นบ่ ประการที่สอง เป็นต้นไม้ฟอกอากาศ ประการที่สองเป็นต้นไม้ฟอกอากาศนะเหตุใดจึงว่าเป็นต้นไม้ฟอกอากาศเพราะว่าต้นนกคุ้มนี่ ตาม โดยธรรมชาติของต้นไม้ใบหญ้าเนาะ กสิคลายออกซิเจนในเวลากลางวัน เพราะฉะนั้นในบริเวณที่มี อุ่มต้นไม้นี่บ่ว่าสิเป็นฮกลงพวกบอนพวกอะไรต่างๆนี่เศรษฐีเรือนแก้วนี่ก็จะคลายออกซิเจนออกเนาะทำให้ตลบอบอวลไปด้วยก๊าซที่มีประโยชน์ต่อร่างกาย เวลาคุณหมอเพิ่นว่าเวลาเฮาอยู่ที่อยู่ใกล้ต้นไม้นี่มันก็สิเฮ็ดให้เฮารู้สึกสดชื่นเพราะเขามีออกซิเจนนะ ประการต่อมาเป็นไม้ประดับสวยงามเห็นบ่นี่ใบของเขานี่ว่านนกคุ้มนี่เป็นใบที่มีลวดลายสวยงามเวลาที่เฮาเบิ่งยามใดมันก็รู้สึกผ่อนคลายนะดูต้นไม้ใบหญ้าสีเขียวแล้วก็มีลวดลายวิจิตรนี่สวยงาม แช่มช้อย เหมือนปีกนกคุ้มเหมือนนกคุ้มเลยแหละว่าง่ายๆไปนี่เหมือนนกคุ้มเลยลายของเขานี่ สวยงามเป็นไม้ประดับสวยงาม ประการต่อมาเป็นไม้แห่งการเรียนรู้ คุณครู เอาต้นนกคุ้มอันนี้ว่านนกคุ้มอันนี้เข้ามาในห้องเรียนในชั่วโมงศิลปะ บอกลูกๆนักเรียนว่าวันนี้ ครูจะให้พวกเธอวาดและระบายสีต้นว่านนกคุ้มนะดูซินี่ที่บ้านใครมีบ้าง เด็กชายวิถีไทยยกมือขึ้นปั๊บ ที่บ้านผมมีครับคุณครูครับคุณปู่คุณย่าผมปลูกไว้เพิ่นว่า <laughs> มาในระดับมหาลัย มาในระดับมหาลัยนี่ต้องพูดถึงการวิเคราะห์วิจัยการศึกษาค้นคว้าการรวบรวมข้อมูลเนาะ ให้นักศึกษาไปหาข้อมูลมาแท้จริงแล้วว่านนกคุ้มนี่มีประวัติความเป็นมาอย่างไร ใคร ตั้งชื่อว่านนกคุ้ม และถ้าเป็นต้นไม้ของต่างประเทศมีชื่อว่าอะไร เป็นต้นไม้พื้นถิ่นของประเทศไหนของทวีปไหนหรือเป็นของทุกทวีปเกิดขึ้นทุกหัวระแหงนะอยู่ได้ทุกสภาพอากาศ อาจจะอยู่ตามโขดหินตามภูเขาลำเนาไพรที่มีน้ำตกกระเซ็นลงมานะอย่างนี้เป็นต้นวิธีการขยายพันธุ์วิธีการ แยกหน่อหรือว่าการแพ็กเกจขายจำหน่ายอย่างนี้เป็นต้นเนาะเอามา present เสร็จแล้วพวกเธอก็โหลดข้อมูลลงในอินเทอร์เน็ต ใครอยากได้ข้อมูลเนาะก็เข้าไปดูในเพจในเว็บไซต์ใน YouTube ใน TikTok ใน Google นะที่มีนักศึกษานี่เอาลงไว้แต่ถ้าหากว่าใครอยากได้อยากซื้อก็ทักแชทเข้าไปมีขายไหมคะมีขายมีจำหน่ายนะนี่ก็เป็นต้นไม้เศรษฐกิจ อีกชนิดหนึ่งที่ทำให้คนมีรายได้นะมีรายได้ สร้างอาชีพว่าง่ายๆไป สร้างอาชีพสร้างรายได้ เป็นต้นไม้เศรษฐกิจ และต่อมายังเป็นต้นไม้แห่งการขอบคุณ สมนาคุณ ให้ค่าแทนใจ คุณยายลูกๆหลานๆมาเยี่ยมนะยายก็ไม่มีอะไรจะให้พวกเธอหรอกนี่แหละยายก็จะเอาต้นไม้มงคลมอบให้เป็นว่านนกคุ้มปลูกไว้เมตตาคุ้มภัยจากพยันตรายจากอัคคีภัยต่างๆนะหลานเอ้ยปลูกไว้เถอะถ้าปลูกไว้เยอะๆพวกเธอก็เอาไปขายนี่เป็นรายได้เสริมขึ้นมานะ สั้น ยายเราก็เนี่ย หรือว่าบริษัทห้างร้านต่างๆ จัดกิจกรรมจัดงาน แล้วก็เชิญลูกค้ามานะ มาจับฉลากมาเลี้ยงอาหารเที่ยง เสร็จเรียบร้อยแล้วโฆษกพิธีกรกับประกาศ แขกผู้มีเกียรติที่เคารพรักทุกท่านครับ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 มีเอ็กโคจักหน้อย <laughs> หลังจากที่รับประทานอาหารเสร็จเรียบร้อยแล้ว ขอเชิญท่านรับต้นว่านนกคุ้มเป็นว่านมงคลคนละหนึ่งต้นครับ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 ว่าสัน เอ้าโอ้ย บริษัทใดเด้เนาะ อยากไปเป็นลูกค้าเด้ <laughs> ยายขอสองต้นนะจ๊ะพ่อหนุ่มพิธีกร ว่านนกคุ้มนี่เห็นเขาบอกว่ามีกิตติศัพท์เลื่องลือในด้านเมตตาคุ้มภัย ปกป้องคุ้มครองจากอัคคีภัยใช่ไหม แม่นคุณยาย ยายขอสองต้นนะจ๊ะพ่อหนุ่มว่าซั่น <laughs> เอาไปเลยยาย เอาซอง อันนี้กำลังออกดอกนี่ นี่ซองกระถางนี่เอาไปเลยว่าซั่น บางคนบอกว่า โอ้ ไปงานนั่นงานนี้บ่เคยได้ มางานนี้แหละ ได้ต้นไม้ขอบคุณมากเพิ่นว่า เอาละสำหรับมื้อนี้เนาะ ขอให้ท่านผู้ชมที่ติดตามคุณตาวิถีไทย อยู่ดีมีแฮงสุขภาพแข็งแรง ความเจ็บอย่าได้ความไข้อย่ามี ให้เป็นเศรษฐีมื้อฮุ่งมื้อหน้า นอนหลับก็ขอให้ได้เงินหมื่น นอนตื่นก็ขอให้ได้เงินแสน ให้ได้แก้วแหวนมณีโชติ เดินทางไปไสมาไสใกล้ไกลก็ขอให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ท่านเคารพนับถือ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่มีอยู่ทั่วสากลโลกปกป้อง และคุ้มครองท่านให้อยู่รอดปลอดภัยจากโควิด-19 และกระสัมภเวสีผีปีศาจชั่วร้ายสำหรับพระเอกของเรื่องในเช้าวันนี้ก็คือว่านนกคุ้ม ว่านมงคล เมตตามหานิยม ครับท่านผู้ชม